สวัสดีค่ะ มาเดินเล่นในสวนหลังฝนตกค่ะ นี่คือมอนสเตอร่าออเรีย นี่เป็นไม้สะสมของเราอีกนะคะ ด่างสวยมากค่ะใบนี้ ด่างสามสี ใบนี้ก็สวย นี่ก็ด่างใช้ได้ อันนี้รอยโดนฝน ใบมันช้ำเราเลยก็เลยตัดออกไปนะคะ นี่ก็เป็นอีกต้นหนึ่ง เดี๋ยวจะเปลี่ยนกระถางให้ละต้นนี้ มอนสเตอร่าออเรียเขาสวยนะคะ เราชอบเราก็เลยเอฟมาซ้ำๆไว้หลายๆต้น กะตั้งแม่ทำจำนวนค่ะ นี่ค่ะ ออเรียนี่เขาด่างสวย ด่างออกสีเหลืองๆ สวยนะคะ ยิ่งโตยิ่งสวยนะคะ มอนสเตอร่าออเรีย สวย ใบนี้ก็สวย สวยค่ะ เป็นความชอบของเราค่ะ ไม้เก็บไม้สะสม ก้านส้มใบนี้ สวยมากใบเบ้อเร่อเลย บุษราคัม บุษราคัม เหลืองพีชค่ะ นี่เป็น จันประกายดาวต้นนี้ด่างสวยมาก ด่างจัด เข้าสีแดงเลยค่ะ ออกส้มๆแดงๆ นี่ก็เป็นไม้หน่อบุษราคัม ที่เราแยกออกมา อันนี้ก็เป็นโชคเก้าชั้น ด่างขาว ด่างขาวก็สวยนะคะ เราชอบทรงเขาค่ะ ชอบฟอร์มเขา ฟอร์มเขาสวย มองแล้วก็เหมือนทรงออกจะเหมือนทรงดอกบัวนะคะ ด่างขาวเขาก็สวยค่ะ เราชอบทรงชอบฟอร์มของเขา เราก็เลยเอฟมา นี่ก็เป็นอีกบุษราคัม อีกต้นหนึ่ง มีต้นโชคเก้าชั้นหลายต้นค่ะ เป็นความชอบ เอฟมาเรื่อยๆ อันนี้ก็เป็น จันประกายดาว อันนี้ฟอร์มใหญ่ มีหลายหน่อ เดี๋ยวจะได้แยกหน่อเขา ต้นนี้ สงสัยจะเน่า